คุณผู้ชมคะจากวัดหลวงนะคะเราพาคุณผู้ชมมาที่วัดสุปัฏนารามวรวิหารค่ะหรือที่คนอุบลเรียกกันสั้นๆนะคะว่าวัดสุปัฏค่ะ วัดที่นี่นะคะมีความสวยงามยังไงอาจจะเห็นแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกันค่ะตามมาเลยนะคะ คุณผู้ชมคะนี่คือภายในพระอุโบสถนะคะซึ่งเราจะเข้าไปไหว้พระกันข้างใน และนี่ก็คือพระสัพพัญญูเจ้านะคะตามข้อมูลที่ดิฉันได้มาจากทททนะคะที่พิเศษมากๆก็คือว่าถ้าดูจาก รูปลักษณ์นะคะลักษณะสัดส่วนเนี่ยเขาบอกว่าจะมีลักษณะคล้ายพระพุทธชินราชที่พิษณุโลกถ้าหลายคนเคยไปนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยพระสัพพัญญูเจ้าที่นี่ของวัดสุปัฏที่นี่เนี่ยนะคะจึงได้มีการขนานนามว่าเป็นพระพุทธชินราชอีสานนะคะเราโชคดีมากๆที่วันนี้ได้มาไหว้กันค่ะเดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยคุณผู้ชมคงจะเห็นนะคะว่ามีเสียงนกจิ๊บจิ๊บจิ๊บตลอดเวลาเลยเพราะว่าที่นี่มีนกเยอะนอกจากนกเยอะแล้วเนี่ยยังมีปลาเยอะด้วยเขามีท่าน้ำสำหรับให้อาหารปลาแล้วก็ให้อาหารนกเราไปให้อาหารปลาอาหารนกเพื่อเป็นการทำบุญกันนะคะ คุณผู้ชมคะ ระหว่างที่เรากำลังจะเดินออกจากพระอุโบสถเนี่ยนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าประตูเนี่ยมีความพิเศษมากๆไม่ใช่แค่ประตูนะคะพระอุโบสถที่นี่มีความโดดเด่นและแตกต่างมากในเรื่องของสถาปัตยกรรมปกติแล้วเนี่ยพอเข้ามาในพระอุโบสถเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเราจะมีหน้าต่างใช่ไหมคะตามทั่วๆไปแต่ว่าไม่แน่ใจว่านี่เรียกว่าหน้าต่างหรือเปล่าแต่จะมีโดยรอบเลยแล้วก็จะมีความพิเศษมากๆและมีความสวยงามคล้ายๆของจีนดิฉันไม่แน่ใจว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมด้านไหนแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเห็นความพิเศษความสวยงามแบบนี้นะคะมาได้ที่วัดสุปัฏนารามวรวิหารแห่งนี้ค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าทำบุญในการให้อาหารปลากันดีกว่านะคะ อากาศร้อนนะคะพอดีเห็นน้ำอ้อยน่ากิน ให้อาหารคนแล้วไปให้อาหารปลากันค่ะ อย่างที่ป้ายบอกนะคะถ้ามาปล่อยปลาที่นี่มั่นใจได้ว่าปลาของเราปลอดภัยค่ะเพราะเป็นเขตห้ามจับ เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
ก็ ไม่ไม่รู้ได้ยินมามันถูกหรือเปล่านะคะปลาไหลถ้าปล่อยแล้วก็เพื่อให้ชีวิตมันไหลลื่นอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ปล่อยไว้เพื่อความสบายใจด้วยนะคะแล้วก็อย่างน้อยๆเราก็ได้เห็นปลาคู่นึงเนี่ยได้รับอิสระนะคะ อิสรภาพรออยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ จริงๆแล้วเราควรจะท่องสัพเพสัตตาด้วยนะคะถ้าจะให้ดี คุณผู้ชมคะการให้อาหารปลาก็มีลีลาได้นะคือมีความสุขกับการให้อาหารปลา อย่างนี้ก็ได้นะคะหรือปั้นเป็นก้อนนี่ เวลาปลางับ ขนมปังของเรามีความสุข อ่ะเดี๋ยววัดต่อไปไปวัดที่ใกล้ที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นวัดศรีอุบลรัตนารามนะคะไปไหว้พระแก้วบุษราคัมกันค่ะ